สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Obby Go Go Wa ครับ คลิปนี้ผมจะอัดสักประมาณ สามสิบ นาทีครับ เพราะผมจะเอาไปลงไลฟ์สดทุกคน ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมทำคลิปมาเนี่ย ผมไม่เคยทำไลฟ์สดเลย โอเค เรียบร้อย เราต้อง เราต้องไปได้เลย ใครเชียร์นะครับ ถ้าทุกคน ใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาลงไลฟ์สดเพิ่ม เดี๋ยวผมจะลองเอาไปลงไลฟ์สดดูลงได้ไหม เฮ้ย เกือบตายแล้ว ทำไมทุกคนแบบว่าน่าจะกดติดตามเป็นแหละครับ กดติดตามให้ผมด้วย ถ้าใครไม่กดติดตามผมจะร่วง ถ้าทุกคนกดไม่กดติดซับ ถ้าทุกคนกด subscribe ผมจะไม่ร่วง โอเคผมไม่ร่วง ตรงนี้ยากมาก วีบามาสเตอร์เฮ ช่วยด้วย ผมตกทุกคน ทุกคนกด sub ทุกคนกดไลค์ทำไม ทุกคนกด sub ทุกคนกด sub เร็ว ถ้าทุกคนกด sub ผมจะไม่ร่วง มีคนกด sub เยอะไหมเนี่ย ผมจะไปยังไง ไม่ รีเซ็ต รีเซ็ตเกม ไปกันเลย ไปกันต่อ ไป กระโดดไปใหม่ได้ เย้ย เปปา เพลง โยโย่กระโดดมาเลย ทำได้แน่นอน เอ้ย คนอย่ากดไลค์ อย่ากดไลค์นะทุกคนไม่นะผมจะร่วง ทุกคนอย่ากดไลค์นะครับไม่นั้นผมจะร่วง ถ้าทุกคนกดติดตามผมจะไม่ร่วงแน่นอน ลองกดดูดิ ทุกคนกดติดตามผมจะไม่ร่วง ยังไม่ถึงยี่สิบซับเลย ไม่นั้นผมไม่เปิดหน้าให้ดูแน่ ว่าผมเป็นใคร แล้วหน้าตาเป็นยังไง รอดูนะครับ ว่าผมหน้าตาเป็นยังไง ถ้าถึงยี่สิบซับสไครต์เมื่อไหร่ ตอนนี้ได้สิบเอ็ดซับแล้วนะครับ ถ้าทุกคนอยากเห็นหน้าผมต้องกด subscribe นะครับ ให้ถึงยี่สิบนะครับ เพราะผมยังไม่เคยเปิดหน้าเลย เออ กระโดดไหนเนี่ย ไม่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  ก้นผมร่วง เห็นไหมกด sub จะโดนยังไง กด sub ผมไม่ร่วง กดไลค์โดนผมร่วงแน่นอน ตกอีกแล้ว เออ กระโดดไปเลย เออเออ วิดีนะมีฐานสีดำไว้รองให้อะ อืมกดรับมาได้เลย โอเค ไปกันต่อ ชนะหนึ่งรอบแล้วเพราะผมมันมีกฎให้รับนะทุกคน มาอันนี้เล่นแบบจริงเลยไม่โกงแล้ว ถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะล่วง ถ้าทุกคนกดซับผมจะไม่ล่วง เอ้ย ไปกันเลย ไม่นะ ต้องไปให้ได้ ผมตอนนี้อัดไปประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะครับ กระโดดไปเลย เพราะเวลาผมถ่ายเยอะนานขนาดไหนอ่ะ มันจะมีให้ใส่รหัสผ่านกับไอ้นี่ใส่เบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์กับรหัสผ่าน ผมจะสิบสี่นาทีนะครับไปแล้วไปลงในไลฟ์สดดูว่าได้ไหม ผมไม่อยากลองอัดสามสิบนาทีดู ผมจะอัดสักประมาณสิบสี่นาทีทุกคน ดูดิจะเอาไปลงไลฟ์สดได้ไหมนั่นก็สิบสี่นาทีก็เยอะพอแล้วเออ เอ้ยเอ้ยไม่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 โอ้โหล่วงมาล่างสุดเลย ไป โย่เดินไปเลย เอ้ย เอ้ยไม่นะ ทุกคนกดไลค์ทำไม ทุกคนกดไลค์ทำไม ผมร่วงเลยเพราะทุกคนกดไลค์โอเคทุกคน ขอบคุณที่กดซับนะครับ ผมตั้งเลย ถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะร่วง แต่ถ้าทุกคนกดซับผมจะไปได้ต่อ โอ้ย อื้อหือผมต้องเดาเองนะเนี่ย ถ้าผมล่วงไปนี่ผมต้องไปทางไหนได้เนี่ยเราต้องให้เพื่อนมาเดาให้ ต้องให้เพื่อนมาเดาให้ เออถูกแล้วก็อันไหนอีกอะ เออไม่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  กดซับถือว่าเดาผิดเลยผมอะ ไม่ใช่กดไลค์คือเดาผิด มาเอ้ย ไม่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 โอ้ล่วงลงล่างสุดเลย ไปกันเลย ไปกระโดดไปเลย เอ้ยชนะ มากันเลย ไม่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  ตั้งแต่ที่เล่นมาคือยังไม่ตายเลยอ่ะ สรุปคือถ้าเราเดินตรงกลางไอ้ที่มันเป็นทรายเนี่ยจะลื่นใช่ปะ มันลื่นเนี่ยทุกคนเนี่ย ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะเนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลยทุกคน ไปกันต่อ ไปกันเลย เอ้ย ไม่ ทุกคนอย่ากดไลค์ อย่ากดไลค์ทุกคน กดไลค์ทุกคนผมจะล่วงแน่นอน กระโดดไป ไม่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 อย่าตกอย่าตก เออ ไป ไม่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  ไปกันเลย เดาเองแล้วล่ะอันเนี้ย กระโดด เอ้ย ไม่นะ อืม เออไม่ ทุกคนกดไลค์จบคลิปแล้วนะครับ